สวัสดีค่ะ ในรายวิชา ไอ เอส หรือการศึกษาและสร้างองค์ความรู้ในวันนี้ กับครู Narisa Ruangsuri วันนี้เป็นเป็น อี พี ที่สองแล้ว ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการตั้งประเด็นคำถามหรือการตั้งประเด็นปัญหา ซึ่งมันจะมีวิธีและเทคนิควิธีการสร้างอย่างไร เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ การตั้งปัญหา เขาบอกว่าการตั้งปัญหานั้นจะสำคัญกว่าการแก้ปัญหา ทำไมการตั้งปัญหาจึงสำคัญกว่าการแก้ปัญหา เพราะถ้าตั้งปัญหาที่ไม่ดี เราก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการตั้งปัญหามันก็เปรียบเหมือนแนวทางหรือลู่ทางในการที่ทำให้เราค้นหาคำตอบจากปัญหานั้นๆได้ถูกต้อง เช่นอะไร เช่นเขาบอกว่าแสงแดดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจริญงอกงามของต้นไม้หรือไม่ อันนี้คือปัญหาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เราก็ต้องไปหาคำตอบมาให้ได้ว่า สรุปแล้วเนี่ยแสงแดดเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของต้นไม้หรือเปล่า แบคทีเรียในจานเพาะเชื้อเจริญช้าไม่งอกงาม ถ้ามีราสีเขียวอยู่ในจานเพาะเชื้อนั้นเห็นไหมคะ อันนี้เป็นลักษณะของปัญหาเดี๋ยวต่อไปนักเรียนจะได้ฝึกการตั้งปัญหาเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ต่อไปเขาบอกว่าระดับของการตั้งคำถามนั้น มันจะมีอยู่สองระดับ สองระดับนั้นมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือคำถามระดับพื้นฐาน และอันที่สองเป็นระดับสูง เพราะนั้นในระดับพื้นฐานเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร มันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเน้นให้เรารู้จักการสังเกต เห็นไหมคะ อันแรกสังเกตเน้นสังเกตเน้น อันที่สองเน้นความจำ เน้นบอกความหมาย เห็นไหมและบ่งชี้หรือระบุ อันนี้ก็เปรียบเหมือนที่เราเรียนตามอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ เวลาเรียนเราก็ต้องรู้จักสังเกต อ่านหนังสือก็ต้องทบทวนความจำ คำถามทบทวนความจำ เช่นอะไร เช่นเราอ่าน อ่านหนังสือเกี่ยวกับสมบัติของพีระมิด เขาอาจจะถามเราว่าสมบัติของพีระมิดมีกี่ประการเนี่ยนักเรียนต้องจำว่าไอ้ที่เราอ่านมาแล้วเนี่ยมันมีเท่าไหร่นำอันนั้นมาตอบ ลักษณะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าคำถามระดับพื้นฐานหรือว่าคำถามเบสิกทั่วไป อันที่สองคือคำถามระดับสูง ระดับสูงก็จะเปรียบเหมือนการคำถามให้ลักษณะของให้เราวิเคราะห์ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มีคำถามให้อธิบาย คำถามให้เปรียบเทียบ คำถามให้วิเคราะห์ ให้ยกตัวอย่างจนกระทั่งถึงให้หาข้อสรุปได้ ลักษณะพวกเนี้ย อันเนี้ยตามแผนผังตรงเนี้ยจริงๆแล้วคำถามเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูเจาะจงในลักษณะของคำถามระดับพื้นฐานทีละอย่างกันเนาะเขาบอกว่าคำถามระดับพื้นฐานเป็นการถามความรู้ความจำอันนี้ต้องจำแล้วนะพื้นฐานคือเน้นความรู้ความจำ เน้นความคิดทั่วไปอันนี้คือพื้นฐานแสดงว่านอกเหนือจากความรู้ความจำและ คำถามใช้ความคิดทั่วไปมันก็ต้องกลายเป็นคำถามระดับสูงอ่ะยกตัวอย่างเช่นอะไรอันแรกเขาบอกคำถามให้การสังเกตให้สังเกตก็คือ แบบไหนล่ะที่เน้นการสังเกตนักเรียนมองง่ายๆว่าอ่ะอย่างเช่นเวลาเรามองเนี่ยเห็นใบไม้ทำไมใบไม้ลักษณะของต้นนี้มีลักษณะเป็นใบตรงๆอีกใบหนึ่งมีลักษณะใบออกงองๆหงิกๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกคำถามและเกิดความสงสัยแบบเนี้ยเห็นไหมคะ มันเกิดจากการใช้ตาดูหูฟังมือสัมผัสลิ้มชิมรสพวกเนี้ยได้หมดเลย อันนี้กรณีคำถามให้การสังเกต ต่อไปคำถามทดทบทวนความจำเมื่อกี้นี้ต้นชั่วโมงก็พูดไปแล้วเนาะทบทวนความทบทวนความจำมาจากอะไรมาจากอ่านหนังสือแล้วเอาจำเนี่ย อ่านอะไรจำมาอย่างไรเช่นวันวันวิสาขบูชาตรงกับวันใดอย่างเงี้ยนักเรียนต้องจำให้ได้ดาวเคราะห์ดวงใดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเงี้ยอ่านแล้วต้องจำเพราะนั้นถามว่ามันเปลี่ยนทุกวันไหมคะดวงดาวเคราะห์เนี่ยว่าวันนี้ดวงนั้นใหญ่วันนี้ดวงนี้ใหญ่มันก็ไม่มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มีบอกบ่งบอกอยู่ชัดเจนว่าดวงใดที่มันใหญ่อยู่ใช่ไหมใหญ่ที่สุด ต่อไป คำถามที่ ให้บอกความหมายหรือคำจำกัดความ ให้บอกความหมายหรือคำจำกัดความคืออะไรยกตัวอย่างเช่นเขาถามว่า สิทธิมนุษยชนหมายความว่าอย่างไรอันเนี้ย นักเรียนต้องบอกความหมายตามความเข้าใจของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่อิงตามหนังสือหรือบทนิยามก็ได้เราเข้าใจอย่างไรเราอธิบายไปอย่างนั้นถูกไหมคะ ต่อไปคำถามบ่งชี้หรือระบุ คำถามบ่งชี้หรือระบุก็คือเขาบอกเป็นคำถามที่ให้ผู้เรียนบ่งชี้หรือระบุคำตอบระบุคำตอบจากคำถามให้ถูกต้องเช่นอะไรบ้างเช่น ประโยคที่ปรากฏบนกระดานประโยคใดบ้างที่เป็น past simple tense เพราะนั้นเขามีตัวอย่างประโยคมาให้เยอะแยะเลยเราต้องมองและต้องรู้ให้ได้ว่าประโยคไหนที่มันเป็น past simple tense แล้วทำไมมันถึงเป็นล่ะส่วนไหนที่มันระบุได้ว่าเป็น past simple tense ลักษณะแบบนี้เป็นคำถามที่ บ่งชี้หรือระบุ ต่อไปคำถามระดับสูง คำถามระดับสูงเป็นการถามให้คิดค้น หมายถึงอะไร หมายถึงคำตอบที่ผู้เรียนตอบต้องใช้ความคิดที่ซับซ้อนเห็นไหมคะ ถ้าระดับสูงขึ้นอะไรอะไรมันก็จะซับซ้อนออกในเชิงของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ อันแรกของคำถามระดับสูงคืออะไร อันแรกคือคำถามให้อธิบาย คำถามให้อธิบาย เขาบอกชัดเจนอยู่ว่าให้อธิบายแปลว่าเราต้องทำไม เราต้องอธิบาย เราต้องขยายความ เห็นไหมคะ ผู้เรียนต้องตีความหมายและขยายความ โดยการให้แนวความคิดของข้อมูลต่างๆ เช่น เพราะเหตุใดใบไม้จึงมีสีเขียว เห็นไหมคะ เพราะเหตุใดนักเรียนก็ต้องอธิบายไปว่าทำไมใบไม้มันจึงมีสีเขียว เพราะมันได้รับแสง อ่า รับ รับสารคลอโรฟิลล์ ได้รับแสงแดด ได้อะไรเนี่ย ตามความคิดของเรา เราอธิบายไป เป็นการให้เหตุผล นักเรียนควรมีบทบาทหน้าที่อย่างไรในโรงเรียน อ่ะ อันนี้นักเรียนก็ให้เหตุผลไปว่าทำไม อ่ะ เราจะมีบทบาทอะไรได้ในโรงเรียน การเป็น เราควรเป็นนักเรียนที่ดี มีส่วนช่วยในการพัฒนาโรงเรียนด้านใดบ้างนะคะ ต่อไปคำถามให้เปรียบเทียบ คำถามให้เปรียบเทียบ เขาบอกว่าเป็นการตั้งคำถามให้ผู้เรียนสามารถจำแนกความเหมือนหรือว่าความต่าง จำแนกความเหมือนหรือว่าความแตกต่างของข้อมูลได้ เป็นการเปรียบเทียบนั่นเอง เห็นไหม เปรียบเทียบระหว่างข้อมูลสองข้อมูล เช่น พืชใบเลี้ยงคู่ต่างจากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอย่างไร อันนี้นักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบให้ได้ อาจจะสังเกตมันว่า อ่ะ ใบเลี้ยงคู่มีลักษณะยังไง ใบเลี้ยงเดี่ยวมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ให้เหตุผลมาตรงนี้ จงเปรียบเทียบวิถีชีวิตของคนไทยในภูมิภาคต่างๆ อ่ะ เห็นไหม มันมีคำว่าเปรียบเทียบอยู่ ต่อไปคำถามให้วิเคราะห์ คำถามให้วิเคราะห์ เป็นคำถามให้ผู้เรียนวิเคราะห์แยกแยะปัญหา หรือบอกความสัมพันธ์ของเหตุผล เช่นอะไร คำถามเช่น อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อะไร เห็นไหมคะ มันจะมีคำที่บ่งบอกให้เราอะ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ถ้าถามเป็นกี่ประเภทเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากอะไร มันมาจากความจำ แต่ตรงนี้ระบุเพิ่มไปอีกว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เราก็ต้องแยกออกมา ต่อไปคำถามให้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเขาบอกว่าเป็นการถามให้ผู้เรียนใช้ความสามารถในการคิดนำมายกตัวอย่างได้ เช่น ร่างกายขับของของเสียออกจากส่วนใดบ้าง อันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วเนาะว่าร่างกายของเรา จะขับสออกอ่าจะขับของเสียออกทางด้านใด ส่วนใหญ่สิ่งแรกที่คนคิดก็คือออกทางไหนก่อนเลย ทางทวารใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วขับออกทางผิวหนังได้ไหม ได้ เช่นอะไรเหงื่อเงี้ย มันเป็นอะไรที่เราต้องคิดได้เนาะ ต่อไป ให้ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบ projectile พอเราเรียนรู้มาแล้วว่า projectile เป็นยังไง เราก็ต้องบอกยกตัวอย่างได้ว่าแบบไหนที่เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile ซึ่งอันนี้จริงๆนักเรียนจะได้เรียนละเอียดในพวกวิชาฟิสิกส์นะคะ แต่ตรงนี้ในวิชา ไอ เอส เราไม่ให้เห็นนักเรียนเห็นเกี่ยวกับคำถามประเภทต่างๆเฉยๆนะ ต่อไปคำถามให้สรุป สรุปก็หมายความว่าเมื่อเราเรียนแล้วต้องสรุปได้ มองแค่นี้เลย เรียนแล้วต้องสรุปได้ มันก็คือเป็นการใช้คำถามเมื่อจบบทเรียน เช่นอะไร ตัวอย่างคำถามเช่น จงสรุปเหตุผล ที่ทำให้พระเจ้าตากสินทรงย้ายเมืองหลวง เนี่ย นักเรียนเรียนมาแล้วนักเรียนต้องสรุปเหตุผลให้ได้ ให้นักเรียนสรุปข้อคิดที่ได้จากการอ่านเรื่องสั้นแบบนี้ ต่อไป คำถามเพื่อให้ประเมินและเลือกทางเลือก อันนี้เขาบอกว่าเป็นการใช้คำถามที่ให้ผู้เรียนเปรียบเทียบตัวอย่างคำถามเพื่อจะได้เลือกว่า ควรจะทำแบบไหน เช่น การว่ายน้ำกับการวิ่งเหยาะ รู้จักวิ่งเหยาะไหม จ็อกกิ้งอะเนาะ การว่ายน้ำกับการวิ่งเหยาะอย่างไหนเป็นการออกกำลังกายที่ดีกว่ากัน เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น อันนี้คือเราต้องลองเอง ต้องสัมผัสเอง บางคนอาจจะคิดว่าว่ายน้ำดีกว่าได้ออกกำลังกาย ได้ออกแรงเยอะ วิ่งเหยาะๆมันเหมือนอยู่กับที่ใช้แรงไม่เยอะอันเนี้ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับเหตุผลส่วนตัว ต่อไปคำถามให้ประยุกต์ เป็นการถามให้ผู้เรียนใช้พื้นฐานความรู้เดิม ที่มีอยู่นำมาประยุกต์ในสถานการณ์ใหม่หรือในชีวิตประจำวันได้ เช่นอะไรบ้าง นักเรียนมีวิธีการประหยัดพลังงานอย่างไร อันนี้เป็นแนวความคิดก็คือเรารู้แล้วว่าแนวทางการประหยัดเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมด แต่ในวิธีของตัวเองอ่ะ เราจะมีวิธีอย่างไร เช่นร้อนเราบอกว่าปกติเปิดแอร์อ่ะเปลี่ยนมาเปิดพัดลม คนเคยเปิดพัดลมเปลี่ยนเป็นไงใช้พัดไหม หรือไปนั่งตามธรรมชาติ อันนี้ก็แล้วแต่เราเป็นการประยุกต์เนาะ ต่อไปคำถามประเภทสุดท้ายของขั้นสูงนะ คำถามให้สร้างหรือคิดค้นสิ่งใหม่ๆหรือผลิตผลใหม่ๆก็คือ ทำเหมือนเรา เราไงอะมารีไซเคิลอะ เหมือนเป็นการนำมาสร้างสรรค์มารีไซเคิลคิดนวัตกรรมใหม่ที่ไม่ซ้ำกับใครนี่ ไม่ซ้ำกับใครเพราะนั้นของอะไรที่คนอื่นมีอยู่แล้วเราไม่เอาเราทำใหม่เช่นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเราจะนำมาประดิษฐ์ของเล่นได้ไหมและประดิษฐ์อะไรได้บ้างอ่ะ กล่องเก่าๆลังไม้เก่าๆเอามาใช้อะไรให้เกิดประโยชน์ได้ไหม ในวันนี้นักเรียนได้รู้จักคำถามหลากหลายประเภท ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะคุ้นเคย แต่บางอย่างอาจจะไม่คุ้นเคย แต่สำหรับครูครูคิดว่าเมื่อเราเรียนรู้เราต้องพร้อมที่จะยอมรับ แล้วค่อยๆศึกษานะคะ การเรียน ไอ เอส เป็นการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงแค่ในสไลด์นี้ ในคลิปนี้ แต่อยากให้นักเรียนศึกษาจากรอบๆตัวจากอินเทอร์เน็ต และแหล่งเรียนรู้อื่นๆด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ